สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดเจ้าตัวอัปเกรดสุดแข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ไททันสปีกเกอร์แมน อัปเกรด สามจุดศูนย์ นั่นเองครับ อื้อหือตัวนี้นี่บอกเลยครับว่าโคตรจะทรงพลังครับ <laughs> แล้วก็ วาดโคตรจะโหดวาดยากมากนะครับ แล้วก็มาเริ่มเลยการขึ้นโครงก่อนเลยครับ นี่คือโครงหน้าของสปีกเกอร์แมนนะครับอ่าจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมเปรียบเสมือนเป็นตานะครับแบบนี้เลยแล้วนี่คือคอนะครับ และนี่คือการร่าง anatomy อนาถานะครับอ่าเราจะใช้ดินสอสีแดงในการร่างโครงนะเพื่อให้เกิดความแม่นยำแล้วก็เป็นเร็วง่ายที่สุดครับนี่ตรงเส้นตรงกลางแนวนอนคือเส้นเอวนะครับนี่คือกางเกงในแล้วก็ขาท่อนบนท่อนล่างแล้วก็เท้านะครับ นี่ เนี่ยเพื่อนๆต้องร่างโครงให้ได้เหมือนผมนะครับจะได้เกิดความเป็น professional นะครับ <laughs> นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแขนนี่ล่างมาแขนท่อนบนท่อนล่างแล้วก็มือครับ อ่าเนี่ย การร่างโครงเนี่ยอาจจะยากสำหรับมือใหม่นะครับแต่ก็ต้องฝึกนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำคือให้ใช้ดินสอสีแดงจะ work สุดนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย สมองของเราอ่ะหลั่งสารเคมีนะครับสามารถจดจำได้ว่าเอ่ออันนี้คือร่างโครงนะครับแล้วก็มันจะแยกกับไอ้ส่วนที่เราจะต้องตัดเส้นนะครับจะทำให้การร่างโครงของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอีกทวีคูณเลยนะครับ นี่ไอ้ตรงนี้ก็คือกีตาร์นะครับอ่า บอกเลยครับอาวุธกีตาร์นี้ <laughs> โคตรจะเท่นะครับอ่า นี่มันจะเป็นกีตาร์มันก็จะเป็นเหมือนขวานยักษ์เลยนะเหมือนเป็นแอคใหญ่เลยนะครับนี่ เนี่ยจัดไปแล้วเป็นเคียวเงาๆอย่างนี้โอ้โห <laughs> แค่เห็นโครงผมก็บอกแล้วว่ามันเท่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ก่อนครับแพ็คหลังของมันนะครับมันจะต้องมีอ่าลำโพงนะครับอ่า ลำโพงติดตั้งไว้ นี่ขึ้นวงกลมเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่วาดวงกลมไม่ค่อยจะกลมนะ <laughs> นี่จัดไปอย่างนี้เลยอ่าเนี่ยการขึ้นโครงมันทำให้เรารู้อ่ารู้ถึงการที่เราจะต้องมาวาดในอนาคตนะว่าเราจะต้องวาดอะไรนะอ่าแล้วทำให้เรามีโครงเอาไว้เนี่ยเวลาเราเห็นในที่เราร่างเอาไว้นี่มันเบี้ยวๆเราก็สามารถตัดแต่งได้ง่ายๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ยางลบนะเพราะว่าเราขึ้นโครงไว้ก่อนแล้วครับแบบนี้เลยครับ อ่ายางลบจะได้ไม่ต้องเปลืองนะ <laughs> วาดไปลบไปเนี่ยมันมันก็ยิ่งนอกจากจะเปลืองยางลบแล้วนะมันจะลดลดความมั่นใจของเราลงไปด้วยนะฉะนั้นไม่จำเป็นนี่อย่าใช้ยางลบเลยนะอ่าส่วนไม้บรรทัดก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะว่ายิ่งใช้ไม้บรรทัดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยยิ่งไม่มีความมั่นใจนะเพราะว่าเราลากแล้วมันมันไม่ตรงนะคือเราก็ขีดขีดไปเลยนะไม่ตรงก็ช่างมันนะ <laughs> เพราะว่าการที่เราวาดไม่ตรงเนี่ยแหละมันคือธรรมชาตินะครับไปทำให้ภาพของเราเนี่ยดูมีมิติไม่แข็งทื่อนะเพราะว่ามันเบี้ยวนะ หลังจากที่เราได้โครงมาพอประมาณแล้วนะเมาส์มอยไปเยอะเราก็ทำการตัดเลยนะครับนี่ผมจะไม่ใช้ดินสอเลยครับ นี่คือพลาดแล้วก็คือพลาดสดเลยนะ <laughs> อ่าแล้วนี่คือหน้าครับก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าง่ายๆนะตามโครงเลยครับ อ่าจากนั้นก็เป็นวงกลมเป็นลูกตาเป็นลำโพงนะครับอ่า จริงๆก็คล้ายๆเหมือนเป็นตามันไปเลยครับอย่างนี้ นี่นี่ โคตรจะกลมเลยนะครับ <laughs> แล้วก็มีสี่เหลี่ยมตรงนี้อ่าเนี่ยประมาณนี้ครับ อ๋อโอเคจากนั้นก็ขึ้นเป็นหัวครับ อารมณ์ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นหมวกเลยนะครับใส่หมวกใส่หน้ากาก นี่ เพื่อนๆเห็นผมอาจจะวาดแล้วเส้นไม่ติดกันนะเพื่อนๆก็ไปลากให้มันติดกันเองเลยนะเพราะว่า คือผม หลังจากที่เราตัดเส้นตรงนี้เสร็จเนี่ยผมก็จะไป ทำการตัดเส้นอีกรอบหนึ่งนะ โดยการที่จะไปลบเส้นดินสอสีแดงให้มันเจือจางที่สุดนะแล้วผมก็จะไปขัดเกลาให้เส้นมันเนียบอีกทีทีหลังนะครับฉะนั้นเวลาผมตัดเส้นคร่าวๆตรงนี้เนี่ยผมก็ขี้เกียจจะไปย้ำให้มันเอ่อให้มันเสร็จตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไป เอาไปแต่งให้มันอีกรอบนึงนะครับฉะนั้นผมก็เลยขี้เกียจนะ <laughs> ก็คือตรงนี้ก็คือร่างคร่าวๆให้ดูนะเนี่ยเป็นเสาอากาศ อ่านี่ ความสนุกของการวาดรูปของผมเนี่ยก็จะมีแบบอ่าก็คือการร่างโครงครับจากนั้นก็คือการวาดแบบลวกๆให้เห็นถึงความชุ่ยความมั่ว <laughs> แบบสดๆจริงๆนะครับ อ่าจากนั้นก็สนุกอีกแบบนึงก็คือไปทำการเกลี่ยเส้นที่เราวาดมั่วๆนะครับให้มันดูดีที่สุดให้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันโคตรจะลุ้นเลยนะครับอ่าจากนั้นเราก็ไปทำการลงสีนะครับซึ่งลงสีก็เป็นอะไรที่ ผมก็บอกว่ามันก็สนุกดีนะมันเพลินๆนะครับแต่มันก็แฝงด้วยความน่าเบื่อเหมือนกันนะ <laughs> และยิ่งแม่งมันแบบเออจะต้องประหยัดสีด้วยเนี่ยเพราะว่าสีมันไม่ค่อยจะมีแล้วนะ <laughs> มันก็เลยทำให้แบบมันก็ยิ่งท้าทายไปเรื่อยๆนะอ่าว่าสีมันจะหมดวันไหน <laughs> อ่าตรงนี้ก็เป็นตรงกลางนะครับใจกลางเตาปฏิกรณ์อาร์คนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นช่วงอ่าเกาะเกาะตรงไหปลาร้านะครับ อ่าเวลาเราวาดอ่า size mini เอส ดี จี บี หรือดอยนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องเติมรายละเอียดให้มันจัดเต็มเหมือนกับไอตัวใหญ่นะ อ่า แล้วเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้เคล็ดลับนะครับสำหรับใครที่ อยากจะวาดตัวตัวไหนก็แล้วแต่เราดันวาดไม่ได้หรือวาดไม่คล่องมือนะผมแนะนำให้วาด เอส ดี หรือ จี บี ก่อนนะเพราะว่า ไอตัวเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถวาดได้เยอะๆปริมาณมากๆนะครับยิ่งเราวาดปริมาณมากๆแปลว่าเรายิ่งชำนาญนะเพราะเราชำนาญในการวาดตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปขยายวาดตัวใหญ่อีกทีทีหลังได้นะเพราะว่าไอตัว เอส ดี เนี่ยมันก็เหมือนกับจำลองมาจากตัวจริงตัวเรียวเรียวเรียวเกรดนะเออ เนี่ยพอเราวาดตัวนี้ได้เราก็จะไปวาดไอ้ตัวที่เป็นตัวใหญ่ๆก็จะแค่ลดหัวให้มันเล็กลงนะครับแล้วตัวให้มันใหญ่ขึ้นขายาวขึ้นแขนยาวขึ้นแค่นี้เองนะครับแล้วก็เติมรายละเอียดให้มันมากกว่าไอ้ตัว เอส ดี แค่นี้เองครับเราก็สามารถที่จะวาดแบบตัวเบิ่มๆได้แล้วนะ แต่ถ้าเราไปเผลอไปวาดไอ้ตัวจริงก่อนแล้วบางทีเราตั้งใจมากแล้วมันวาดแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้เราท้อแท้ได้นะมันทำให้เราสิ้นหวังแล้วเอาอาจอาจจะแบบเบิร์นเอาแล้วก็เลิกวาดได้เลยนะ ฉะนั้นเราก็มาวาดตัวเล็กๆอย่างนี้ก่อนเลยนะเพราะผมจะวาดรายละเอียด detail แบบน้อยเท่าที่จะน้อยได้นะ <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือแผงคอมันนะหรือก็คล้ายๆกับปกคอเสื้อนะครับ นี่ครับเวลาเราวาดรายละเอียดเราก็ต้องรู้ด้วยครับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรนะอย่างตรงนี้เนี่ยกลมๆตรงนี้ที่ผมวาดอยู่ก็จะเป็นรายละเอียดของปีกหัวไหล่นะ เนี่ยปีกเกาะไหล่นี่เกาะไหล่ยาวๆเลยครับนี่ขีดไป แล้วก็ลากลงมานี่ เนี่ยประมาณนี้ครับ ปึ๊บอ่า ขีดโอเค อาจจะเท่ากันไม่เท่ากันก็อย่าไปใส่ใจนะเพราะว่าสายลวกเราไม่เน้นสวยนะ <laughs> จริงๆผมว่าสวยไม่ค่อยได้นะเออ เราก็มาเน้นให้มันคล้ายครับรายละเอียด detail ให้คล้ายๆสัดส่วน anatomy ให้มันดูพอแบบ ดูดีอ่ะเออแค่นั้นเองครับ เนี่ยตรงนี้คือปกคอเสื้อนะติดกับหัวไหล่เลยนี่ อ่าแล้วก็อ่าหัวไหล่มันจะมีสองชั้นนะครับเกาะไหล่มันจะมีสองชั้นนี่ก็วาดไป นี่ชั้นที่สองนะปึ๊บ เป็นสี่เหลี่ยมเลยครับง่ายดีอย่างนี้แล้วก็เติม detail นิดๆหน่อยๆอ่าเนี่ย หากเรารู้โครงสร้างชุดเกราะหรือโครงสร้างอะไรที่เราสามารถตีความออกมาได้แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการวาดรูปครั้งต่อๆไปนะครับ การวาดครั้งแรกก็อาจจะวาดพลาดเยอะไม่เหมือนนะครับครั้งที่สองก็จะเริ่มรู้อะไรที่ดีกว่าครั้งแรกนะครับส่วนครั้งที่สามก็ไม่ต้องบอกครับมันจะยิ่งเพิ่มความชำนาญไปเรื่อยๆนะครับเราจะเริ่มรู้ว่าไอเนี่ยควรจะวาดยังไงแล้วสวยครับอ่าอันที่สี่ครั้งที่สี่นี่เราอาจจะเริ่มเพิ่มจินตนาการของตัวเองยัดเข้าไปนะครับอาจจะเป็นพวกแต่งรายละเอียดเสริมเพิ่มเติมนะครับอ่า ครั้งที่ห้านี่ก็อาจจะบอกโห <laughs> ยิ่งวาดมันก็ยิ่งเทพขึ้นเรื่อยๆฮะนี่ครับ นี่คือข้อดีของการที่เราวาดบ่อยๆนะ โดยเฉพาะวาดตัวเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันจะยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่า แต่ข้อเสียของการวาดซ้ำๆมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งครับคือถ้าเราวาดตัวเดิมๆบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะเกิดความเอียน <laughs> เราถึงต้องหันมาเปลี่ยนเป็นวาดอย่างอื่นบ้างนะครับอ่าผมไม่สามารถที่จะวาดแล้วยึดติดกับตัวละคร character ตัวใดตัวหนึ่งนานเกินเหตุได้นะอืมเพราะว่าสายลวกเนี่ยเป็นสายอะไรที่มันต้องเน้นวาดลวกๆนะลวกๆก็คือวาดเผาๆนะแล้วเพราะว่าเผาๆเนี่ยมันก็จะเสร็จเร็วใช่ไหมครับพอวาดเสร็จเร็วปุ๊บ มันก็สามารถที่จะวาดตัวอื่นได้แบบจำนวนมากๆนะ ฉะนั้นมันก็เลยไม่ยึดติดกับไอ้ character ที่วาดตัวหนึ่งแล้ววาดบ่อยๆ <laughs> สักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอยากจะวาดตัวอื่นๆเพื่อความท้าทายนะเอออาจจะอยากจะวาดตัวแบบ แล้วแต่อารมณ์นะบางทีก็ชอบวาดหุ่นบางทีก็ชอบวาดสัตว์ประหลาดบางทีก็สาวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อารมณ์นะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นส่วนของมือนะมือผมก็จะวาดข้างนี้ให้มันจับกีตาร์นะนี่โคตรเท่ อ่า ผมจะวาดอะไรดีวะเนี่ย คือรายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างจะจุบจับและเยอะมากเลยนะสำหรับตัวเนี้ย เนี่ยแล้วการที่เรามาตัดเส้นโดยใช้ปากกาเนี่ยเราต้องใช้สมาธินะครับอย่างสูง แล้วก็มาคิดว่าเราจะวาดอะไรดีครับ <laughs> เพื่อให้มันแบบอ่าไม่ทับกันนะอ่านี่ การวาดลักษณะที่ผมวาดอยู่ขณะนี้คือมันจะต้องวาดไปแล้วก็คิดวางแผนไปด้วยนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆวาดไปแล้ววาดเลย <laughs> อ่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโอกาสพลาดนี่คือเขาเรียกว่าสูงมากเลยนะครับนี่ ดูครับการวาดทรงกลมของผมนะครับมันโคตรจะแบบ ไม่อยากจะพูดครับ <laughs> สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย อ่า นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยผมวาดผิดอีกแล้วครับผมลืมนะครับเนี่ยมันจะต้องมีเกราะ อ่า เห็นไหมครับเวลาเราวาดพลาดนี่มันก็จะมีโอกาสที่เส้นมันจะทับกันแบบประมาณนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเกราะครับเกราะกันเอาไว้ ปึ๊ก ติดกันตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อ่าปึ๊บ โอเค อะไรที่มันพลาดก็คือต้องทำใจนะเพราะมันพลาดไปแล้วนะ <laughs> แต่ผมไม่กังวลนะเพราะว่าสายลวกนี่คือมันพลาดประจำนะผมพลาดบ่อยมากนะ ไม่ว่าวาดยังไงก็ไม่เคยมีคำว่า perfect หรือสมบูรณ์นะเออแล้วที่สำคัญผมทำนี้มานานแล้ววาดนี้มานานแล้วคำว่า perfect หรือสมบูรณ์นี่ไม่อยู่ในหัวผมนะ <laughs> ผมสนุกกับการที่เห็นความบิดเบี้ยวนะครับเออเพราะว่า มันตลกกว่า <laughs> พอเห็นความสมบูรณ์มันก็โอเคมันก็สวยดีนะ มันก็คือสวยฮะเออแต่ว่ามันมันก็มีให้เรื่องพูดแค่นี้นะแต่ถ้า แต่ถ้าเราวาดบิดเบี้ยวนี่มันมีเรื่องให้พูดเยอะนะ <laughs> เช่นทำไมมึงคิดอะไรวะตอนนี้มึงว่าขีดตอนขีดนี่คิดอะไรอยู่ แล้วทำไมมึงวาดเบี้ยววะช่วงเวลานั้นแผ่นดินไหวเหรอหรืออะไรประมาณนี้ <laughs> บางทีก็อยู่ดีๆก็วาดซะสวยเชียวอะไรประมาณเนี้ยมันมันขึ้นอยู่กับอารมณ์เลยนะ นี่ตอนนี้ผมก็มาร่างโครงปืนก่อนนะเพราะว่ามัน เดี๋ยวผมลากสดเลยมันก็รับรองเละแน่นอนครับนี่ขนาดมีโครงผมยังเละเลยนะอืมฉะนั้นเราก็ขอวาดเป็นโครงก่อนเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้มันจะเป็นคล้ายกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนติดปืนนะ เนี่ย เนี่ยผมขอเสริมเป็นท่อนๆก่อนการร่างโครงมันก็แค่ร่างเป็นท่อนๆนะ จากนั้นเราก็เติมรายละเอียดไปตรงนี้คือแขนเออเกาะแขน นี่เติม detail แบบรายละเอียดสุดยอดเลยนะครับมีแค่สี่เหลี่ยมสองก้อน <laughs> นี่แล้วก็ วาดปืน ปึ๊บนี่ การวาดปืนอาวุธปืนอะไรพวกนี้ของผมก็ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยวาดเกี่ยวกับแนวอาวุธเท่าไหร่นะพวกอาวุธปืนพวกอาวุธกลไกอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่จะไปวาดเฉพาะไอ้ช่วงที่ วาดหุ่นยนต์นะ นอกนั้นส่วนใหญ่จะวาดเป็นสาวเซ็กซี่ซะมากกว่า <laughs> เลยไม่ค่อยจะเน้นไอ้พวกปืนเปินอะไรสักเท่าไหร่นะมันก็เลยผมอาจจะวาดปืนได้ดูไม่ค่อยมีมิตินะเออ เนี่ย ก็อย่างว่านะปืนมันก็ คือผมไม่ค่อยได้มีความสนใจในเรื่องอาวุธปืนสักเท่าไหร่นะ <laughs> อ่า นี่ก็เป็นท่อนๆนี้ครับสองท่อนปึ๊บ อ่าแล้วอะไรดีวะ ก็เติมเติมไปนะครับบางทีก็นึกอะไรไม่ออกก็ขีดๆไปเนี่ยเติมลายไป อืม ให้มันดูเหมือนเวอร์ๆแบบมีเหมือนมีกลไกอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า กรงเล็บมันนะครับ อ่าเนี่ยยาวๆแหลมๆ แบบโคตรเท่เลยนะออกมานี่แบบโอ้โห คือตัวนี้เป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามันอัปเกรดจัดเต็มมากเลยนะ อ่าอันนี้เป็นศูนย์เล็งนะครับ แล้วก็มีบันท้ายพันท้ายอ่าอย่างเงี้ย โอเคแล้วมั้งอ่าเนี่ยแหละ แค่นี้ก็เฟี้ยวละ <laughs> อ่าเนี่ยเติมก่อนเลยครับเราจะจะเติมอ่าเกราะ เออเติมก่อนเลยเวลาเราวาดเส้นแล้วจะได้ไม่ทับกันอ่าเนี่ย นี่ การที่เราจะต้องอ่าวาดหลากหลายรูปแบบเนี่ยมันทำให้เราพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับการวาดลักษณะอย่างที่ผมวาดอยู่มันคือการวาดแบบการวางแผนเหมือน simulator นะ เออเป็นแนววางแผนครับ เพราะว่ามันพลาดไม่ได้นะ <laughs> ไม่เหมือนกับที่ใช้ดินสอในการร่างนะครับอ่าแล้วก็ร่างๆไปหลายๆเส้นนะครับ พอไปถึงพอเราร่างเสร็จปุ๊บเราค่อยไปตัดเส้นแล้วค่อยไปลบนะเอออันนี้มันจะง่ายแล้วก็สวยกว่าเยอะนะไอ้นี่คือ เนี่ยใช้ปากกาเลยเนี่ยมันก็นี่ครับ โอ้โหแล้ววงกลมของผมนี่แบบ จริงๆผมไม่ค่อยชอบวาดวงกลมนะ คือผมสามารถวาดรถจักรยานนะวาดสวยได้นะทั้งคันนะแต่ยกเว้นล้อนะล้อมันจะเบี้ยว <laughs> อารมณ์เหมือนล้อมันแบบอื้อหือยางมึงเป็นอะไรวะแบบเบี้ยวไปเบี้ยวมาแบบไม่เท่ากันเลยนะล้อมันเหมือนกับไปโดนชนมาแล้วมันบิดบิดเลย <laughs> แต่โครงนี่อย่างสวยนะอ่าแต่ว่าล้อนี่บิดเลย นี่ครับ เนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงนะวาดยังไงมันก็ไม่ค่อยจะกลมสักเท่าไหร่ คือมันต้องใช้การเหลานะค่อยๆเหลาเส้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นี่คือลากสดนะพอลากสดแล้วปุ๊บมันมันไม่เคยจะกลมเลยครับเนี่ย นี่กลมสุดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปแต่งแต่งเส้นให้มันดูกลมกลมสวยๆกว่านี้นะครับแต่มันอาจจะแบบ เอ่อลากทับกันหลายๆชั้นนะเป็นการแต่งเส้นนะแล้วมันอาจจะแต่งออกมาแล้วอุบาทนะ <laughs> อันนี้ก็คือตรงกระโปรงนะอ่าเกาะกระโปรง นี่ก็เติมรูๆไปครับนี่ตรงนี้ตรงเป้าเลยนะ นี่แล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆเหมือนกึ่งเข็มขัด ยื่นออกมา เออมันจะเป็นมิติมุมนะฟึบ นี่เป็นมุมอย่างนี้เลย สวยงาม อ่าเติม detail ไปครับ ตัวนี้นี่มันค่อนข้างจะแบบกึ่งกึ่งหุ่นยนต์ด้วยนะมันมีมุมเยอะ เลย detail ก็โอ้โหเยอะ นี่นี่ขนาดลด detail แล้วนะ <laughs> นี่คือกระโปรงข้างนะนี่ก็แบบเนี้ย แล้วก็วาดขา อ่าขามันก็ต้องมีเกาะนะครับเวลาเราวาดเราก็ต้องวาดหัวหัวเข่าก่อน นี่ อ่า แล้วก็ เป็นเกาะขา ปึ๊กลงมา แล้วก็ตรงนี้เป็นข้อเท้าแล้วก็เติม detail ไป นี่ detail เกาะขาเอาเป็นเหลี่ยมๆดีกว่านี่ นี่ ปึ๊บ ฟึบอ่า นี่ครับก็เอาเป็น detail ง่ายๆนะไม่ต้องยุ่งยาก อ่า ประเด็นสำคัญของการวาดสายลวกคือให้เรารู้ว่าเอ่อตำแหน่งของตรงนี้เนี่ยตรงขาตรงเท้ามันมันมีเกาะอะไรลักษณะเป็นทรงแบบไหนนะครับเวลาเราจะขึ้นทรงเราก็ให้นึกถึงอ่าเป็นทรงเลขาคณิตง่ายๆนะครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถแยกออกว่าเอ่อตรงส่วนเนี้ยควรจะวาดอะไรนะ เอ่อประเด็นคือเราจะได้นึกภาพออกในการร่างโครงนะ อืม การร่างโครงไม่ใช่อยู่ดีๆไปนึกว่าเป็น เป็นมาลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็วาดได้นะเราจะต้องคิดเป็นรูปทรงที่มันง่ายๆนะพอเราขึ้นนึกถึงรูปทรงง่ายๆเราถึงจะขึ้นออกมาได้นะ คือเหมือนเราค่อยๆปั้นมาทีละนิดนะเนี่ยนึกถึงการปั้นดินเลยครับเนี่ยแบบเนี้ยค่อยๆปั้นแล้วก็เติม detail ไป นี่แค่นี้เราก็ได้ขาแบบ เอ่อ ดูดีแล้วมั้ง <laughs> แล้วเรามาเติมไอพ่นเลยครับ นี่โอ้โหแบบมันจะจัดหนักจัดเต็มนะสำหรับตัวนี้ เติมไอพ่นข้างหลัง มันเป็นจรวดเลย อืม ค่อยๆเติมไปทีละชั้น อ่า นี่ เป็นท่อไอพ่นสุดยอด แล้วก็วาดอีกข้างหนึ่งเช่นกันครับ นี่ ค่อยๆขีดไปทีละเส้นนะครับเนี่ยแบบแบบผมเนี่ย เนี่ยดูดูทางขวามือด้วยนะครับเนี่ยว่ามันเท่ากันหรือเปล่า <laughs> อ่าเนี่ยประมาณเนี้ย อ่า สวยงามนี่โอ้โหดูล่างครับ มันอลังไปไหนวะเนี่ย นี่ขนาดวาดมั่วๆยังอลังเลยนะ <laughs> อ่า เราจะมาวาดตรงส่วนกีตาร์กันนะ อ่า การวาดกีตาร์นี่คือก็มั่วๆไปนะ มีปุ่มมีอะไรมีสายใส่ไป อันนี้คือตูดมัน นี่ เฟี้ยวๆเลย ไอ้กลมๆนี่ก็คือลำโพงนะ น่าจะเป็นลำโพง อืม ดีนะที่ตัวนี้มันไม่ติดปืนมาเหมือนกับอ่าไททันคาเมล่าแมน <laughs> ไอ้ไอ้นั่นเป็นหัวหัวกล้องกล้องวงจรปิด แต่ตอนนี้มันเหมือนกับกลายเป็นรถถังนะ นี่ ไอ้ตัวนี้นี่ค่อยค่อยค่อยเข้าคอนเซปต์หน่อยนะ เป็นสปีกเกอร์แมนนี่ก็มาสายร้องเพลงมันก็ต้องใช้กีตาร์นะอ่า ดีนะไม่ถือปืนมานะ แต่ <laughs> ตอนนี้มันเหมือนกับเหมือนจะกลายเป็นวูล์ฟเวอรีนยังไงก็ไม่รู้นะ มีทั้งกรงเล็บเอ่ออะไรประมาณนี้ ไอ้นี่มันก็เลยมาเสริมกีตาร์ไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกะโหลกนะ ลักษณะเหมือนกะโหลก กะโหลกคองหรือเปล่านะครับ มันลักษณะคล้ายๆกะโหลกมนุษย์นะ แต่มนุษย์ก็ไม่น่าจะเป็นตัวไททันนะ ที่ไททันที่ผมนึกเห็นแล้วก็มีหัวกะโหลกคล้ายคนก็นึกถึงเอ่อคลองนะ เออ เพราะว่าไอ้คองเพิ่งจะซัดไก่ก็อดซิลล่ามานะ <laughs> นี่ อาจจะเจอเจ้าไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยไปจับมาทำเป็นกีตาร์เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบขากรรไกรบนกับขากรรไกรล่างนะครับ แล้วก็มีเขี้ยว นี่เป็นฟันมัน นี่ วาดไปคร่าวๆให้ดูเหมือนกะโหลกนะ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็มั่วๆไปนะครับ ให้มันดูเป็นขวาน เป็นแอคนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยนี่คือข้อดีของการวาดไอ้พวก เอส ดี Mini Baby จี บี ดอยนะไม่รู้จะเรียกอะไรนะแล้วแต่จะเรียกเลย เราไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันแบบ detail สมจริงนะครับให้เรารู้ถึงโครงสร้างสัดส่วนคร่าวๆแค่นี้เราก็ถือว่า มองออกแล้วนะครับนี่ดูครับขวานยังใหญ่ครับขวานหรือกีตาร์ <laughs> กีตาร์ขวานนะครับโอ้โห โคตรจะเท่ เดี๋ยวก่อนครับผมนี่ผมลืมอีกแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีปีกตรงนี้อีกนะครับเนี่ย detail มันเยอะมากเลยนะครับบางครั้งเราก็ลืมได้นะ <laughs> โดยเฉพาะผมนี่ลืมยิ่งถี่เลยนะ นี่มีปีกแบบนี้ครับ กะระยะแล้วก็ขีดไป โอเคสมบูรณ์แล้วสุดเท่
ชุบความอลังการด้วย orange สดสดซิงซิงแต่ก็ต้องใช้ red ทับชงให้กลมกล่อม เขียวให้เนียน ผสานให้ลงตัวเหมือนชาชั้นดี เลง moss green เอาให้ยับ เว้นแสงขาวไว้พอประมาณ เพราะงานนี้จะเอาให้มัน dark แบบมืดตื้อตื้อตบ warm gray อีก layer fusion ให้เข้ากันจะกลายเป็นสีที่ยิ่งใหญ่ เพียงหนึ่งเดียว แจกดำ เอาให้พอประมาณก็พอ สีดำมันจะขิดอยู่มาลอมมาล่อแล้วเวน มืดซะรายละเอียดเทพๆกูหายหมด